เมื่อคืนนะคะก็มีฝนตกหนักนะคะ ไม่แน่ใจว่าพื้นที่ที่อื่นมีตกกันบ้างหรือเปล่านะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะตั้งแต่เกือบตี 2มาจนถึง8โมงกว่าๆนะคะ ฝนตกหนักมากนะคะ แล้วก็จะมาสำรวจดูลูกทุเรียน ลูกไซส์ใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ก็ขยายพูได้ดีนะคะ เจอฝนไม่กระทบเท่าไหร่ แต่ส่วนมากจะเป็นรุ่นที่ พวกลูกเล็กๆนะคะ ลูกเล็ก ลูกโลกว่า ลูก2โลยังมีร่วงนะคะ อันนี้ร่วงใหม่เมื่อเช้าเลย นะคะ เวลาเขาได้กินน้ำฝนเยอะๆนะคะ ขั้วมันจะบวมเป่งแบบนี้นะ มันก็จะหลุดร่วงมา เนี่ย แต่ละวันนะคะ ฝนมาทีไรเราก็จะมาเดินเก็บ ลูกร่วงนะคะ ยังมีโอกาสร่วงได้อีกนะคะ ดูนะ เป่งๆแบบนี้ ยังไม่น่าไว้ใจนะคะ มีโอกาสที่จะร่วงได้เหมือนกัน ขนาดฉีดยาไปเมื่อ2วันที่แล้วนะคะ รุ่นใหญ่ก็อยู่ได้ นะคะ นะคะ นี่ก็ร่วงแล้วนะคะ แต่ละวันนะคะเราก็จะต้องมา เช็คดูนะ ร่วงทีไรก็ใจหายทุกที จากที่ดกๆก็จะ บางต้นก็จะเหลือบางตานะคะ ตอนนี้ก็ดกอยู่นะคะ กว่าจะเป็นลูกทุเรียน กว่าจะได้มาขนาดนี้ หมดค่าปุ๋ยค่ายาไปเยอะนะคะ บรรยากาศดีอยู่ แต่ว่ามันก็จะมีทุเรียนรุ่นที่ไม่ต้องการน้ำฝนมากนะคะ ทำทุเรียนต้องสิงอยู่ในสวนเลยนะคะ แทบจะสิงร่างอยู่ในสวนกันเลยนะคะ เพราะว่ามันต้อง ดูแลนะคะต้องคอยดูโรคและแมลงเนาะ ถ้าเวลาเราเจอเราก็ต้องรีบจัดการเนาะ ก็ให้ลูกน้องฉีด พ่นยาไปนะคะ เก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ สวนเขียวๆ มองสบายตา